1 เปโตรบทที่5ข้อ8ข้อ9
1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 8 ข้อ 9 ท่านทั้งหลายจงสงบใจจงระวังระไว้ให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้กับศัตรูนั้นด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ เพราะว่าพวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน
คำถามน้ำหวานนะถามมาคำถามที่1อะไรคือสงบใจ นะ ท่านทั้งหลายจงสงบใจ น้ำหวานถามว่าอะไรคือสงบใจ หรือ ทำอย่างไรถึงจะสงบใจ ท่าทีเป็นยังไงคือคำถาม นะ พระคำข้อใดบ้างพูดถึงเรื่องสงบใจ โอเคไหมนะเอานะนี่คำถามที่1คำถามที่2อะไรคือระวังระไว คือไม่ประมาทและไวต่อความบาปใช่ไหม นะ มีสองคำแล้วนะใครอยากจะขีดเส้นก็ขีดเส้นไว้คำถามของเขาอะนะเป็นคำที่เขาถาม คำถามที่3ทำไมใช้คำว่ามันเสาะหา คนที่จะกัดกินได้ แสดงว่ามีบางคนที่มันไม่สามารถกัดกินได้ใช่ไหม นะ มันเสาะหาก็มันก็คือมันเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ คนที่กัดกินไม่ได้มันไปเจอแล้วมันก็กัดกินไม่ได้มันก็หาไปเรื่อยโอเคนะ คนที่สามารถกัดกินได้คือคนใจไม่สงบ <coughs> และไม่ระวังระวัยใช่ไหม ตอบไปเลยก็ได้ข้อนี้ว่าใช่ นะคนที่มันกัดกินได้คือคนคริสเตียนที่ใจไม่สงบ นะพี่ตอบไปเลยว่าใจไม่สงบคือขาดความเชื่อ นะอะไรคือใจไม่สงบก็ตอบไปเลยว่าใจไม่สงบคืออะไรก็คือคนที่ขาดความเชื่อไง นะที่เมื่อกี้พูดอยู่อะตัวถ่วงโอเคนะ ทำอย่างไรก็คือ เคยพูดแล้วความเชื่อจะให้มีความเชื่อได้มีใจสงบได้ก็คือแบ่งปันไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไง ที่ของคุณลุงอะนะความเชื่อเกิดจากการได้ยินพระวจนะพระเจ้า ใช่ไหม <coughs> ท่าทีเป็นอย่างไรท่าทีของคนที่มีความเชื่อก็คืออะไรอ่ะไม่กระวนกระวายไม่วุ่นวายนะไม่มีตกกังวลนะคือท่าทีคือเป็นท่าทีง่ายๆคือวางใจ โอเคนะต่อไปเลยนะเอาละ นะ และอะไรล่ะคือระวังระไว ระวังระไวก็คืออะไรไม่ประมาทใช่ไหม ตื่นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม เห็นไหมนะระวังระวัยเห็นไหมเหมือนพระเยซูคริสต์พูดใช่ไหมระวังระวัยแม้กระทั่งอะไรระวังระวัยแม้กระทั่งพระเยซูที่จะเสด็จมาเมื่อไหร่ก็ต้องระวังระวัยเตรียมพร้อมเสมอเขาเรียกว่าระวังระวัย ใช่ไหม และในที่นี้ความหมายที่ เจตนาสอนในบทนี้หมายถึงว่าระวังระวัยไอ้พวก อะไรไอ้พวกที่ศัตรูที่จะมาอะไร
วนเวียน
วนเวียนอยู่รอบๆเรา นะ <coughs> นะไอ้พวกศัตรูคือมารคือให้ระวังระวัยตลอดเวลา อย่าประมาทนะโอเคนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงเอ็นอีกทีหนึ่งนะ และคนที่มันสามารถกัดกินได้และ คนใจไม่สงบแต่ไม่ระวังระวัยอ่ะนะข้อ4เขาถามมาข้อ4อะไรคือความหมายของว่ากัดกินได้ กัดกินได้ก็คือเป็นเหยื่อของมันไง นะโอเคไหม กัดกินได้ก็คือหมายถึงว่าไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน ตกเป็นเหยื่อของมันนะ กัดกินได้มันกัดกินได้หมายถึงอะไร มันข่มเหงก็ได้ ใช่ไหมมันทารุณก็ได้ใช่ไหม แล้วมันเอาผลประโยชน์จากเราก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าของเราเป็นอาหารโอชาของมันน่ะความหมายแบบนี้ที่มันจะกัดกินได้ เห็นไหมนะ เพราะอะไรก็เพราะพระของเขาเป็นกระเพาะ โอเคนะ ผลจากการโดนกัดกินมีอะไร ก็ตกเป็นเหยื่อของมันไง ตกเป็นสมุนของมันไง เห็นไหมตกอยู่เป็นทาสของมันไงตามที่เมื่อกี้ที่ได้แบ่งปันไปแล้วว่าอาจารย์โปรบอกอ่อนแอโอเคไหมโดนเขาตบหน้าไงเห็นไหมทำนองนี้ ข้อ5คำถามข้อ5ด้วยใจมั่นคงในความเชื่อคืออะไร เขาเขียนว่าด้วยใจ ใช่ไหมก็คลิปเมื่อที่ว่าคุณลุงไง ใช่ไหมความเชื่อคุณลุงพูดชัดเจนว่าไม่ใช่จินตนาการ หรือไม่ใช่อุปโลกเอาหรืออะไรเอาแต่ความเชื่อมาจากตาใน
รู้
ใช่ไหมตาในโอเคไหมความเชื่อพี่บอกแล้วว่าเป็น มิติของจิตวิญญาณ ไม่ใช่เชื่อด้วยหัวสมอง นะนี่คือความหมายและความเชื่อด้วยใจนั้นมันเกิดขึ้นจากการได้ยินพระวจนะพระเจ้า นะและเชื่ออาทิตย์ที่แล้วได้พูดแล้วว่า เอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อเอาความรู้เพิ่มธรรม นะต่อไปแล้วนะ นึกถึงตอนเยซูในถิ่นทุรกันดาร นะ ต่อสู้ด้วยพระคำ ไม่ทันสังเกตว่าต้องด้วยใจ ด้วยมันแปลว่าอะไรนะ พระเยซูคริสต์มาจากใจอยู่แล้ว โอเคแล้วพระเยซูคริสต์มีความเชื่อไม่ใช่มาจากด้วยสติสมองแต่มาด้วยใจมาด้วยความเข้าใจและมาด้วยใจอยู่แล้วโอเคนะ ความเชื่อมีเพิ่มและลดตลอดแล้วจะต่อสู้ด้วยใจได้อย่างไรคะค่อยๆเติบโตขึ้นไง เห็นไหมความเชื่อมีเพิ่มขึ้นมีลดลงมีอับปางอาทิตย์ที่แล้วพูดแล้ว นะความเชื่อจะเพิ่มขึ้นได้ต่อเมื่อเพิ่มคุณธรรมเข้าไป
อืม
และคุณธรรมจะเพิ่มขึ้นต่อเมื่อมีความรู้เพิ่มความรู้เข้าไป
ความขันติ
นะเพราะฉะนั้นเพิ่มความรู้พี่อธิบายแล้วเพิ่มความรู้เพิ่มมาจากอะไรความรู้เพิ่มมาจากการอ่านพระคัมภีร์
ความเพียร
นั่นคือสรุปในโรมบทที่10นะข้อ17นะ ความเชื่อเกิดจากการได้ยินพระวจนะพระเจ้า เห็นไหม โอเคนะ สรุปข้อ5ด้วยใจมั่นคงคืออะไร นะใจมั่นคงก็คือไม่เปลี่ยนแปลง ใช่ไหม ก็คือใจมั่นคงก็อันเดียวกันก็คือสงบใจอันเดียวกัน
สงบใจ
นะ ถ้าไม่สงบใจมันก็ไม่มั่นคงนะใจก็กระวนกระวายทุรนทุราย นะแกว่งไปแกว่งมาโอเคนะ ทำอย่างไรถึงจะ มีใจมั่นคงตลอดเวลาเห็นไหมเติบโตจนที่สุด นะจนกระทั่งเข้าใจคำว่าที่พี่พูดเสมอว่าตายก็กำไร ไม่มีมนุษย์คนไหนกลัว อะไรมากเท่ากับกลัวตาย แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าตายก็กำไร แสดงว่าอาจารย์เปาโลมีความเชื่อสุดแล้ว และสาวกพงก็เป็นตัวอย่างของทุกคนที่มีความเชื่อเต็มที่แล้วก็สูงสุดแล้วจนสงบใจได้แล้วก็ไม่กระวนกระวายเพราะอะไร เพราะว่าถ้า สาวกเหล่านั้นปฏิเสธพระเยซูคริสต์เพียงคำเดียวเขารอดหมดแต่เขาไม่ปฏิเสธเขายอมถูกตรึง โอเคไหมนี่คือความเชื่อของเขามั่นคงตลอดเวลา โอเคนะทีนี้เรามาลงนี่คือตอบคำถามน้ำหวาน นะ ทีนี้เรามาลงดู ความละเอียดลงไปนิดหนึ่ง นะสำหรับที่เขายกมาถามไหนๆยกมาแล้วก็ให้เข้าใจให้ถ่องแท้ เพราะฉะนั้น จึงมาเริ่มข้อ6นะอ่านทีละข้อพี่จะอธิบายข้อ6ไปจนกระทั่งถึงข้อ9 นะ
1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 6 เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่า
หยุด นะเพราะฉะนั้นให้เราเชื่อฟังพระเจ้า แปลง่ายๆให้เราถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์หมายถึงพระให้เราเชื่อฟังพระเจ้า จำนนต่อพระเจ้า นะ ทำไมจำนนต่อพระเจ้าล่ะเพราะมันอธิบายในข้อ5ไง เห็นไหม นะด้วยว่าพระเจ้าทรงเป็นปฏิปักษ์กับคนเหล่านั้นที่ถือตัวจองหอง เห็นไหม แต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนคือถ่อมใจ และเชื่อฟัง นะเพราะเมื่อเชื่อฟังก็มีพระคุณของพระเจ้าความหมายเดียวกับที่เมื่อกี้พูดที่อาจารย์เปาโลเรื่องหนามไง นะเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเห็นไหมก็เป็นศัตรูพระเจ้าทันที แต่ถ้าถ่อมใจลงอ่อนแอเมื่อไหร่ปั๊บฤทธิ์เดชก็มีเต็มขนาดในข้าพเจ้า เห็นไหมจะเห็นว่าพระคำเนี่ยจะสอดคล้องกันหมดแหละนะ เอานะต่อไปเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าให้เชื่อฟังพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรเห็นไหมขีดเส้นเมื่อถึงเวลาอันควร ไม่ใช่ว่าพอวันนี้ตั้งใจปั๊บแล้วก็โตปั๊บเลยไม่ใช่ นะ พระองค์เปรียบเทียบเราเป็นลูกแกะพระองค์เปรียบเทียบเราเป็นแกะพระองค์เปรียบเทียบเราเป็นต้นไม้พระองค์เปรียบเทียบเราหลายอย่างเหมือนบ้านเรือนนะมันต้องค่อยๆสร้างขึ้นค่อยๆสร้างขึ้นต้นไม้ค่อยๆเติบโตขึ้นค่อยๆเติบโตขึ้นไม่ใช่ปึ้งโตเลย โอเคนะ เมื่อถึงเวลาอันควรเวลาอันควรนั้นคือเวลาที่เรา ปลูกต้นไม้ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ นะ แล้วก็พรวนดินเอาใจใส่แล้วก็รดไม่หยุดใช่ไหมมันถึงจะโตใช่ไหมไม่ใช่ทำท่าจะโตปั๊บหยุดรดมันก็ตายใช่ไหมแห้งใช่ไหมโอเคนะนี่คือเมื่อถึงเวลาอันควร นะนี่เป็นพระสัญญาพระเจ้าถ้าคุณเอาจริงเอาจัง รับประกันเกิดผลแน่นอน นะ ตามที่ว่าคนต้นเป็นคนท้ายคนท้ายเป็นคนต้นตามความเพียรของเขา เชิญอ่านข้อ7
จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย
หยุดนี่คือความหมายที่จากพระคัมภีร์มาต่อพระคัมภีร์ก็คือสงบใจ เห็นไหม ละความกระวนกระวาย ก็คือสงบใจ เมื่อไรไม่สงบใจก็คือกระวนกระวาย แล้วเมื่อไรกระวนกระวายก็คือขาดความเชื่อ เห็นไหมนี่คือพระคัมภีร์อธิบายพระคัมภีร์เรียบร้อยถ้าเราอ่านด้วยความตั้งใจ นะ เพราะฉะนั้นให้เราอย่ากระวนกระวาย ให้รู้ว่าพระองค์ห่วงใยเรา นะพระองค์รักเรานั่นเอง นะทั้งรักทั้งห่วงทั้งหวง เห็นไหมเอานะเชิญอ่านต่อข้อ8
ท่านทั้งหลายจงสงบใจ จงระวังระไว้ให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่าน
หยุด นะตรงนี้ถึงมาเข้าข้อที่น้ำหวานถามมานะเพราะฉะนั้นให้เราสงบใจอย่ากระวนกระวายนั่นเอง ให้มีความเชื่อนั่นเองโอเคนะอ่านต่อ
ด้วยว่าศัตรูของท่าน คือมาร วนเวียนอยู่รอบๆ ดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้
เห็นไหมคือให้รู้ว่าเรามีศัตรู พระองค์ได้เปรียบเทียบศัตรูของเราเนี่ยคือมาร นะ มารเนี่ยเป็นศัตรูกับเราเพราะมารเป็นศัตรูกับพระเจ้า และในที่นี้พี่พูดหลายครั้งแล้วว่าคำว่ามารมันเล็งถึงสมุนของมันด้วย นะแล้วไม่ได้มันเล็งถึงว่าโอ้ยต้องเป็นปีศาจร้ายไม่ใช่ นะมารมันวนเวียนอยู่ข้างๆเราแปลว่าอะไรสมุนของมันที่เรียนพระคัมภีร์กับมันเข้าใจพระคัมภีร์แบบมันน่ะมันอยู่ในกลุ่มเรานะวนเวียนอยู่รอบๆเราเดี๋ยวจากโบสถ์นี้แวะไปโบสถ์นู้นจากประเทศนั้นแวะมาประเทศนี้ล้วนมาหาคริสเตียนแน่มาวนเวียนเป็นมิชชันนารีก็ได้ ใช่ไหม เดี๋ยวเขาเชิญจากที่นี่ไปเทศที่นั่นเชิญที่นั่นมาเทศที่นี่มันก็วนเวียนอยู่กับพวกเราอะไรพวกแกะพระเจ้าอะไร คอยจะเสาะหาคนที่มันจะกินได้ที่จะ สนองความต้องการมันได้ มันต้องการอะไรเกียรติใช่ไหม การยอมรับได้ถือตาใช่ไหมเห็นไหมเงินเดือนใช่ไหม นะเงินค่า เทศนาบ้างอะไรบ้าง สารพัด ทุกอย่างโอเคไหม นะด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารศัตรูของท่านหมายถึงเขาเข้าใจพระคัมภีร์ไม่เหมือนคุณ นะโอเคนะ เที่ยวไปเสาะหาเที่ยวไปเสาะหาโยงไปแมทธิวพระเยซูคริสต์พูดชัดเจนวิบัติวิบัติ นะ วิบัติแก่คนเหล่านั้นที่เดินทางข้ามทะเลไปเพื่อจะนำคนใดคนหนึ่งไปสู่สวรรค์แต่กลับนำเขาไปลงนรก ไปอ่านดูเลย แมทธิวบทที่23เห็นไหมนี่คือคำว่าศัตรู นะคือมารแปลว่าพวกเดียวกับมาร พระเยซูคริสต์พูดในยอห์นชัดเจนว่าพ่อของเขาคือมาร โอเคไหม นะวนเวียนอยู่รอบๆท่าน นะวนเวียนอยู่รอบท่านให้รู้เลยนะมันอยู่ใกล้เรา อยู่ใกล้เรานะไปไปมามาก็ได้หรือเป็นพวกเดียวกับเราก็ได้โอเคนะแต่พระองค์ได้เปรียบเทียบเหมือนกับสิงโตในซาฟารี เวลามีฝูงแกะสิงโตมันจะอยู่ใกล้ๆฝูงแกะน่ะคอยนั่งจ้องคอยนั่งดูตัวไหนพลาดมาคุณ กินตัวนั้นเลยโอเคนะ เพื่อเสาะหาคนที่มันจะกินได้ ถูกต้องตามน้ำหวานพูดมามีบางตัวที่มันกินไม่ได้ เพราะไม่ยอมให้มันกิน เห็นไหมเพราะถ้าเราโยงไปใน สุภาษิตที่เราแบ่งปันวันนั้นจำได้ไหมเมื่อเจ้ากำลังนั่งกินอยู่กับพระราชาจงสังเกตว่าอะไรอยู่ที่หน้าเจ้า
อ๋อ อ๋อ
เห็นยัง
เจ้าบ้านนะ
จำได้ไหม
แล้วที่เอามีดจ่อคอหอยเอ้ย
ยาตะกะยาตะกะของเขา
เออ
ที่บอกไงเวลาคุณเข้าเซลล์หรือสามัคคีธรรมอยู่กับพระราชาหมายถึงผู้นำยาตะกะครับสอนอะไรกูก็แดกหมด
อืม <laughs> กินไม่เลือกกินไม่เลือก
โอเค โอเคนะ นะต่อ ไป ข้อ9เชิญอ่าน
จงต่อสู้กับศัตรูนั้นด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ เพราะว่าพวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลกก็ ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน
เห็นไหม ต้องต่อสู้กับเขา ไม่ใช่ต่อสู้เขาด้วยการตีรันฟันแทงแต่ต่อสู้เขาด้วยใจมั่นคงในความเชื่อแปลว่าอะไรไม่วอกแวก ไม่วอกแวกไม่เหมือนเด็ก
อืม
ถ้าไปอ่านในจำไม่ผิดในเอเฟซัสหรือโคโลสีไม่รู้จำไม่ได้ท่านถ้าท่านไม่โตท่านก็เป็นเหมือนเด็กๆเป็นเหมือนเด็กๆในยากอบก็พูดใช่ไหมเหมือนกับเด็กเหมือนกับเรือที่โคลงเคงไปมาตามคลื่นลม นะถ้าคุณยังไม่แน่นพระคัมภีร์เขาพูดปั๊บมึงก็เป๋ไปตามลมเป๋ไปตามลมแกว่งไปแกว่งมาไม่มั่นคง โอเคไหมเพราะพวกพี่น้องของท่านหมายถึงพวกที่เข้าใจพระคัมภีร์เหมือนกับคุณ พวกที่จะโดนก็กินเหมือนกับคุณพวกที่เป็นแกะเหมือนกับคุณเนี่ยนะ ก็ประสบความทุกข์ยากแบบนี้แหละ ทุกข์ยากแบบนี้แหละนะคือต้องต่อสู้กับพวกนี้ นะแล้วมันทุกข์ยากยังไงอ่ะ ถ้าไปค้านคำสอนเขาหรือว่าไม่ยอมรับเขาหรืออะไรเขาหรือไม่อยู่ในสังกัดเขาหรืออะไรเขานะ ก็โดนข่มเหง ไม่รับการสนับสนุนดีไม่ดีถูกประณามถูกโจมตีซะอีกเหมือนกันหมด ก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน คืออย่างเดียวกันที่พระเยซูคริสต์ประสบนั่นเอง อ่ะไหนไหนอีกข้อสองข้อแถมไปเลยข้อ10เชิญอ่าน
และเมื่อท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้ว
หยุดขีดเส้นชั่วขณะหนึ่ง ไม่ใช่ทุกข์ตลอดไป นะชุกชั่วขณะหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเหนื่อยมันไม่สู้กับคุณแล้ว มันดูแล้วไอ้นี่กินไม่ได้ ไอ้แก่ตัวนี้กินไม่ได้ นะแทะไม่ลงเนื้อเหนียว กัดไม่เข้า
ยังพี่ดำ
โอเคไหม นะซ้ำยังไปเอาพวกมาอีกเยอะเลย
โอ้
เห็นไหมนะทนอยู่ชั่วขณะเดียวเท่านั้นเอง อ่านต่อ
พระเจ้าผู้ทรงพระคุณล้ำเลิศ ผู้ได้ทรงเรียกให้ท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ในพระคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้น
เห็นไหมตอบน้ำหวานไปเลยว่าจะมั่นคงขึ้นจะมีความเชื่อมั่นคงได้ไงก็คือต้องต่อสู้กับทนทุกข์
ความทุกข์เล็กๆน้อยๆอ่ะเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรีนิรันดร์ไม่ได้เลย
เห็นไหม นี่แหละ นี่แหละที่อีพูดแหละ
เออ
อาจารย์บอกว่าความทุกข์เล็กๆน้อยๆที่ข้าพเจ้าได้รับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นเทียบกับศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่พระองค์จะมอบให้ข้าพเจ้าไม่ได้เลย
ศักดิ์ศรีนิรันดร์ไม่ได้เลย
โอเคไหม เพราะฉะนั้นคุณจะมีความเชื่อมากขึ้นคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นคุณต้องต่อสู้ เหมือนกับอาจารย์เปาโลต่อสู้เหมือนกับพระเยซูคริสต์ต่อสู้ เพราะการต่อสู้กับปัญหาคุณจะได้การประสบการณ์การสำแดงจากพระเจ้าและการช่วยกู้จากพระเจ้าจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และจะทำให้คุณรู้จักพระเจ้าไม่ใช่เชื่อพระเจ้าจะรู้จักพระองค์เลย นะถึงจะให้คุณบอกว่าตายก็กำไร โอเคไหม นะนี่ถ้าก็ตอบน้ำหวานแล้วก็เพิ่มเติมให้ในทั้งบริบทเลยโอเค เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเติมพระคัมภีร์ให้หน่อยนึงนะมาดูว่าคัมภีร์มีบทอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ตรงไหนในเรื่องความ ไม่กระวนกระวายและให้ใจสงบนะลองเปิดโยชูวาบทที่1ข้อ 9 แล้วใครจะโยงไว้ก็โยงเอาไว้วันหน้าใครถามจะได้ขยายว่ามีข้ออื่นเข้าได้
โยชิวา
โยชูวาบทที่1ข้อ9ว่าพระเจ้าคุยกับโยชูวาว่ายังไง
บทที่1ข้อ9
โยชูวา
บทที่1ข้อ9อีเจอแล้วอีอ่านสิ
โยชูวาบทที่1ข้อ9เราสั่งเจ้าไว้แล้วไม่ใช่หรือ
เราสั่งเจ้าไว้แล้วมิใช่หรือ
ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด
เข้มแข็งและกล้าหาญเถิด
อย่าตกใจหรือค้ามกลัวเลย
อย่าตกใจและค้ามกลัวเลยนั่นคือใจสงบ
เพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า
เห็นไหม เพราะคุณไปที่ไหนพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้า แต่ถ้าจะบรรยายให้มาเข้ากันในเปโตรนี้ก็จะพูดหมายว่าอย่าค้ามกลัวเลยให้ใจสงบเถอะเพราะว่าเจ้าไปที่ไหนพระคำพระเจ้าดำรงอยู่กับท่าน เพราะคุณมีพระคำของพระเจ้าอยู่ในตัวคุณ เหมือนกับพระเยซูคริสต์ไปที่ไหนก็ตามพระคำพระเจ้าอยู่กันในตัวพระเยซูคริสต์ เห็นไหมพี่ถึงบอกไงพระคำพระเจ้าสำคัญนะ แรกๆพี่บอกว่าคุณอย่าไปเที่ยวไปตอบโต้พระคำกับใครเขานะถ้าคุณยังไม่แน่นจริงอย่านะเรียกมันมาเจอพี่
หนูถึงบอกอ่ะของพี่เหนียวอ่ะกินไม่เข้า
นะ โอเคนะอ้าวดูอีกข้อหนึ่ง
เดี๋ยว
ดูยูดาห์บทเดียวกันนี่แหละแต่ข้อ3ลองอ่านสิ
โยชูวาข้อ3เหรอ
ยูดาห์
อ๋อยูดา
ยูดาห์ บทเดียวกันเนี่ยแต่ข้อ 3ดูสิ
อ๋อ
บทที่1ข้อ3
เกี่ยวกับยากวยนะให้มันคงใจสงบ พูดไว้ตรงไหนบ้างพูดเกือบทุกบทถ้าจะเอาจริงๆมีทุกบท
อยู่ก่อนวิวรณ์
ก็บทยูดาห์
การที่พระ ท่านที่รักทั้งหลาย ท่านที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าได้ตั้งใจจะเขียนถึงท่านเรื่องความรอดร่วมกันแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นต้องเขียนวิงวอนท่านให้ต่อสู้เพื่อหลักคำสอนที่เชื่อกันอยู่ที่ได้ทรงโปรดมอบไว้แก่ธรรมิกชนครั้งเดียวเป็นพอนั้น
เห็นไหม ท่านจะต้องต่อสู้กับหลักคำสอนที่ไอ้นี่อยู่ ต่อสู้กับมารที่มันวนเวียนอยู่รอบๆท่านไง
อืม
ที่คอยจะกัดกินเนื้อท่านน่ะ เห็นไหม1 เปโตรบทที่1ข้อ6 1 เปโตรบทที่1ข้อ6
1เปโตรบทที่1ข้อ6ในความรอดนั้นท่านทั้งหลายชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่ท่านจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วขณะหนึ่งในการถูกทดลองต่าง
เห็นไหมจำเป็นไหม
อืม
ๆจำเป็น
เพราะฉะนั้นพี่บอกแล้วไงว่าคุณเข้าใจพระคัมภีร์ดีเมื่อไหร่นะพระเจ้าจะสร้างเหตุการณ์ให้คุณเพื่อจะมา ทดสอบเราและเพื่อจะสร้างให้เรามั่นคงแข็งแรงพี่ถึงพูดไงถ้าคุณรู้พระคัมภีร์แล้วนะและเจอปัญหานะและคุณไม่ยอมอยู่ฝ่ายพระเจ้าพระเจ้าไม่สอนคุณละ
อืม
โอเคไหมนี่ก็หมายว่าอย่ากลัว พี่พูดเสมออย่ากลัวคนที่ฆ่าได้แต่กายแต่หลังจากนั้นไม่มีอะไรจะทำลายได้แต่จงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สามารถฆ่าทั้งกายและจิตวิญญาณ นะอ่ะไอ้ข้อหนึ่งหนึ่งที่บทที่6ข้อ12
1ที่บทที่6ข้อ12
ยังมีอีกเยอะนะเป็นสิบสิบข้อนะแต่เอาแค่นี้พอ เอาหนึ่งที่อีกข้อหนึ่งแล้วพอ
1 ที่บทที่6ข้อ12หน้า331 331จงต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อ จงยึดชีวิตนิรันดร์ไว้ ซึ่งพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านรับ ในเมื่อท่านได้รับเชื่ออย่างดีต่อหน้าพยานหลายคน
เห็นไหม นะต่อสู้เพื่อความเชื่ออ่ะมาเสริมอีกอันยากอบบทที่1ข้อ6ดูซิว่าถ้าหากไม่มั่นคงในความเชื่อและก็ ไม่สงบใจอะไรเกิดขึ้นกับเรา
ยากอบบทที่1ข้อ6แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลยเพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเล
หยุดอ่านใหม่เพราะว่าผู้ที่สงสัยคือผู้ที่ขาดความเชื่อหรือใจไม่สงบอ่านต่ออ่านใหม่เพราะ
เพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเลซึ่งถูกลมพัดซัดไปมา
เห็นไหม เป๋ไปเป๋มาเป๋ไปเป๋มา
ยังไม่สงบ
อ่ะเอเฟซัสบทที่4ข้อ14อีกข้อหนึ่ง
เอเฟซัส
เอเฟซัสบทที่4ข้อ14
บท24ข้อ14เหรอ
ข้อ 14
หน้า 303
ดูซิว่าคลื่นลมมันซัดเรายังไง
เอเฟซัสบทที่4ข้อ
ถ้า
อ๋อเป็นเด็ก
14เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาและหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่างและด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวง
เห็นไหม ถ้าคุณไม่มั่นคงในความเชื่อคุณก็เหมือนคริสเตียนเด็กๆเขาสอนอะไรกูก็เชื่อ นะพออีกคนบอกว่าไอ้นั่นสอนผิดต้องแบบนี้กูก็เชื่อเชื่อไปเชื่อมาเซไปเซมาแล้วเมื่อไหร่มันจะโตที เห็นไหมตกเป็นเหยื่อที่มันคอยจะกัดกิน
อืม
แล้วมันไม่มีกัดกินพันเดียวนะมันมีหลายพันนะ ใช่ไหม
ค่ะ
พันนี้ก็จะมากัดกินเราไอ้พันนั้นก็จะมากัดกินเราเห็นไหมสรุปแล้วเป็นเหยื่อแม่งหลายพันเลยโอเคไหมนะจะเห็นมีสำนักเยอะแยะ มีสังกัดเยอะแยะ
ค่ะ
โอเคนะเอาละนี่ตอบคำถาม ให้ใครน้ำหวาน
ค่ะ
นะ1เปโตรบทที่5ข้อ8ถึง9